สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Point Blank ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ clan ของเพื่อนผมนะครับ ครับ clan ของเพื่อนผมที่มันก็เป็น clan ของผมแหละแต่ผมให้มันเป็นหัว แค่วีเดียวอะ ไม่เป็นอะไรมากมาย นะครับหัวหน้า สองดอก I am number one นะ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 บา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  อันนี้ครับ ครับ clan เพิ่งสร้างครับ ใครสนใจเข้า clan มากันได้นะครับ เซิร์ฟ543เห็นชื่อผมครับเนี่ยครับ ชื่อผม I am two ครับ ใครสนใจเข้า clan สิ่งที่ต้องมีคือ 1ตัวละครเลือด132ขึ้นไป เฮ้ย ไม่ใช่สิ เลือด110พูดผิดครับ เลือด110ขึ้นไป เลือด110ขึ้นไป นี่ครับ มีคิด มีอาร์ค ไอเทมก็มี เปลี่ยนอาวุธ เก็บอาวุธฝ่ายตรงข้าม สับไว ครับผมมี2อันนะ นี่ อันนี้30วัน หัวกระสุน เกิดเร็ว เพิ่มกระสุนนะครับ ตัวละครเลือด103เลือด110ขึ้นนะครับ แต่ผมยังใช้เนี่ย เลือด100อยู่ ครับ เลือด100อยู่ เงินต้องมีในตัวนะครับ ว่าเขาแค่เงิน 10,000 ขึ้น เงินพอยต์ 10,000 ขึ้น นะครับ อย่างในกิจกรรมภายในแคนทุกวันพุธเริ่ม 23 เมษายนเป็นต้นไปจะให้ผู้เล่นในแคนแบ่งทีมการทีมละ 3 คนชิงบัตรทูมันนี่ 150 ใบ 151 ใบสิ 150 ใบหาอะไรวะ ชิบหายกันหมดเลยสิ ครับ ครับ วอทุกวันครับแคน สนมากันได้ครับ สนเข้ามากันได้ครับเสิร์ฟ543เห็นชื่อผมนี่ครับ เข้ามาทักได้เลยครับ จะเข้าแคน เอานี้ครับ เมื่อมันนานๆเรียกมาวอต้องมาครับไม่โปรด้วยนะครับ ใครโปรนะผมเตะนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ